อาทิตย์นี้ EP 3 อาทิตย์นี้ก็จะมีของโปรโมชั่นที่เซเว่นลดราคาน่าสนใจอยู่หลายอย่าง เพราะว่าเป็นของที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อาทิตย์นี้ที่เราสนใจก็คือเทชชู่สกอต 4 ม้วน จาก 67 บาท ลดเหลือ 48 บาท และแชมพู Head and Shoulder ขนาด 190 มิลลิลิตร ลดเหลือ 89 บาท ซื้อ 1 แถม 1 และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือผงซักฟอกบีสในราคา 149 บาท ขนาด 1,300 กรัม ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 ก็เท่ากับว่าเราซื้อมาในราคา 149 บาท แต่เราจะได้มาทั้งหมด 2,600 กรัม นั่นก็เท่ากับ 2 โลกับอีก 600 กรัม ซึ่งอยากบอกว่าคุ้มค่ะ คุ้ม